ต้นหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเหลี่ยมเพชรศิษย์จ่าสิงห์ครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด
ร้อยยี่สิบสองครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
ผ่านเลยครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับร้อยยี่สิบสอง
สี่โลกว่า
ซ้อมอยู่ที่
กองทัพภาคที่สามครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้างที่เพชรบูรณ์เนี่ย
มีเยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่นะนักมวยก็อยู่เต็มเลย
ครับ ครับ
เราเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
สามอาทิตย์ได้ครับ
สามอาทิตย์ได้พรุ่งนี้ต้องเจอกับ
วัชรพลครับ
อ่าเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูครับ เป็นมวยฝีมือครับ
อ่ะฝีมือมีบู๊นะวางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ครับ ก็บู๊ต้องบู๊ครับเข้าเข้าถึงตัวตัวครับ
ก็เดิน อ่าก็ตามสไตล์เราเลยเนาะ
ครับผม
ล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
ชกไว้ที่กองทัพอากาศ
ก็คือที่นี่เลยเป็นไงวันนั้น
ครับ ชนะซ้ายนครครับ
เออชนะชนะใจนครเอาไว้
ครับผม
นะครับตั้งแต่วันไหนนะ
เดือนธันวาครับ
อืมเดือนธันวาเลยใช่ไหมเออชนะมากี่ไฟต์ละ
ครับผม สองไฟต์ติดครับ
สองไฟต์นะความมั่นใจเป็นไง
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ยี่สิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
แม่ฮ่องสอนครับ
ไปปล่อยกี่กิโลแล้วครับ
ปล่อยๆหกสิบครับ
ครับพื้นเพเราเป็นมวย
ก็เป็นบู๊แล้วก็มวยเข่าเลย
มา ครับหน้าซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
สี่สิบห้าสิบครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
เป็นกำลังใจให้เหลี่ยมเพชรด้วยนะครับ
ครับผม
สู้เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับนะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมวัชรพล
ครับ
ส.พูลสวัสดิ์ครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด
ห้า
ร้อย
ร้อยยี่สิบสองครับ
มาชั่งครั้งแรกเป็นไง
ผ่านนะครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
สามสี่โลได้ครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยแสงมรกตครับ
กองความผู้ซ้อมมีใครบ้างไฟนี้
ก็สุภชัยเล็กพลอยทวีศักดิ์
อ่า
ครับบิลดิน
ก็
เพชรพญาไทยเนี่ย
ตัวใหญ่ๆช่วยกันเนาะเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
เกือบเดือนนะครับ
เกือบเดือนได้นะว่าล่าสุดเราชกไว้ที่ไหนเนี่ย
ครับ ที่นี่ครับ
ก็ตั้งแต่ก่อนปีใหม่เลยเนาะเป็นไงวันนั้น
ครับ ก็ชนะน็อกยกสองครับ
เนี่ยชนะใครมา
ชนะเอ่อ
ใจใจรัก
ใจ ใช่ครับใจรัก
อ่าน็อกยังไงวันนั้น
วันนั้นศอกครับ
เออแล้ว
วางหน้าฟันศอก
เออพรุ่งนี้มีไหม
มีแน่นอนครับครับผม
เหมือนเดิมนะ แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับใครนะ
เอ่อเหลี่ยมเพชรครับ
เหลี่ยมเพชรนะเคยเจอไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง
ดูดูมาใช่ครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็ต่อยหมัดเตะขาหนักครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็คุมไม่อยู่ครับ
เออก็คืออยู่ที่แรงปลายเท่านั้นแหละ
ครับผม ใช่ครับ
นะแล้วไฟล์นี้คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ
อ่าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ไปปล่อยกิโล
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
เอ่อต่อยหมัดเตะขาครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกห้าครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
หกสิบครั้งได้
เราชกมวยอ่าฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากเชียร์ด้วยครับพรุ่งนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ